มาแล้วครับ นิยายเสียงที่ทุกคนรอคอย และมาแรงแซงทางโค้งที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือเรื่อง เพียงจำนนฟ้าดินเล่มสอง ในเล่มนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่สานต่อเรื่องราวสายฟ้าและดินจากเล่มที่หนึ่งทุกคนจะได้ลุ้นไปกับเส้นทางความรักของทั้งสองคน แอดรับรองเลยว่า ทั้งสนุก เข้มข้น ครบทุกรสชาติอย่างแน่นอน อย่าปล่อยให้คาใจ รีบไปโหลดมาฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวตามเทรนด์ไม่ทัน แอดไม่รู้ด้วยนะ เพราะในเวอร์ชันอีบุ๊กลงขายที่เว็บไซต์เมพเพียงวันเดียวเท่านั้น ก็ติดอันดับหนึ่งขายดีที่สุด และในแบบรูปเล่มที่วางขายในร้านนายอิน บี ทู เอส เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ก็ทำสถิติขายดีติดอันดับหนึ่งและอันดับสองในทั้งเล่มหลัก และเล่มพิเศษกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห ปังขนาดนี้ พี่ๆนักอ่านทุกท่านห้ามพลาดเวอร์ชันหนังสือเสียงเลยนะ โหลดเวอร์ชั่นเต็มแบบไม่มีการตัด เอ็น ซี ออก ได้ที่เว็บไซต์ เมป ในราคาที่ย่อมเยาแบบสุดๆ ลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ